สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะวันนี้จะมาแนะนำมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศจีนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยจะบอกก่อนว่ามหาวิทยาลัยนี้ถ้าเราสอบเข้าได้ เขาให้ทุนค่าเทอมหอพักเงินเดือนฟรีทุกคนค่ะ มหาวิทยาลัยนี้ก็คือ Southern University of Science and Technology นะคะ หรือว่า SUSTech ค่ะ ตั้งอยู่ในเมืองเซินเจิ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ มหาวิทยาลัยนี้นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยอันดับ เก้า ของประเทศจีนค่ะ โดยการจัดอันดับ The World University Ranking สองพันยี่สิบสอง นะคะ นอกจากนั้นนะคะ มหาลัยนี้เนี่ยยังมีอายุค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยทีเดียวค่ะ สิ่งที่เขาเน้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่พี่คิดว่ามันมีความแตกต่างกับมหาลัยจีนอื่นๆเนี่ยก็คือว่าแน่นอนแหละก็คือการให้ทุนนะคือเขาให้ทุนกับนักเรียนทุกคน อันที่สองก็คือว่านักเรียนต่างชาติเรียนรวมกับนักเรียนจีนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย connection ที่เราจะได้วัฒนธรรมที่เราจะได้ เพื่อนคนจีนที่เราจะได้ คือได้เต็มที่แน่นอนค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เขายังมีการที่แบบระบบให้นักเรียนทุกคนมี mentor สองคน ก็คือมีคนดูแลสองคน คนหนึงดูเรื่องดูแลเรื่องจิตใจ แล้วก็คนหนึงดูแลเรื่องการเรียนค่ะ แล้วการดูแลของเขานะคะ ยังเปลี่ยนเป็น house แบ่งนักเรียนเป็น house นะคะ ก็คือว่าเหมือนกับเวลาที่เราดู Harry Potter ใช่ไหมคะ นักเรียนจะได้เข้าไปพบ Gryffindor นู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ พอนักเรียนเข้าเรียนแล้วเนี่ย ก็สามารถแบ่งเป็น house ได้เหมือนกัน และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ นักเรียนไม่ต้องเลือกสาขาในปีแรกค่ะ เราสามารถเข้าเรียนก่อน แล้วดูว่าเราชอบวิชาอะไร แล้วดูว่าเราน่าจะสนใจวิชาอะไร ค่อยเลือกสาขา ค่อยเลือกสายก็ได้ค่ะ ยังไม่จบเท่านี้นะคะ มหาวิทยาลัยนี้เป็นการเรียนการสอนที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมี เอช เอส เค ก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะคะ คือพิเศษมากกว่านี้นะคะ ก็คือว่าสาขาที่เขามีเนี่ยจะเป็นสาขาที่ค่อนข้างใหม่ทันสมัยนะคะ อย่างเช่น Intelligent Science and Technology Oceanography Big Data Management and Application Robotics Engineering Aerospace Engineering Communication Engineering คือก่อนอื่นอยากจะบอกก่อนว่ามหาลัยนี้เนี่ยเขาจะเน้นด้านวิทยาศาสตร์นะคะ แน่นอนหลักก็คือว่าการสอบเข้าของมหาลัยนี้นะคะ คือเขาต้องสอบเข้ากันนะคะ นอกจากว่าเราจะมีคะแนน A level หรือ เอส เอ ที มายื่นแล้วเขาถึงจะพิจารณาว่าจะให้เราเข้าหรือเปล่าค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แน่นอนแหละว่าถ้าเราจะสมัครทุนของมหาลัยนี้นะคะ เขาจะพิจารณาเป็นปีต่อปีค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถเรียนผ่านในปีแรกได้ มีการสอบตกนะคะ ปีที่สองก็จะไม่ได้ทุนนะคะ แต่อันนั้นคือเกณฑ์ของเขาจริงๆค่ะ ขอแค่ให้เราสอบผ่านค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย